สวัสดีค่ะทุกคนและวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันที่ Ep.2 นะคะสำหรับภูเก็ต 5 วัน 4 คืนนะคะ โอ้ โหนี่คือแดดร้อนแล้วนะ
และทุกคนคือปิดหมดไหนจะหมวกไหนจะแว่นไหนจะเสื้อแขนยาวโอ้โหปิดให้หมดปิดให้มิด
เรากำลังจะขึ้นเรือนะคะนู่นเรือ
เราจะไป เกาะพีพี
และเกาะแรกที่เราจะไปนะคะก็คือเกาะพีพีเลนั่นเองค่ะแล้วน้ำใสเวอร์เกาะนี้นะคะเขาก็ให้พวกเรานะลงเล่นน้ำได้นะคะ
ว้าว อันนี้กระโดดอันนี้กระโดดอันนี้กระโดด
แล้วต่อไปที่เราจะไปนะคะก็คือเกาะพีพีดอนนั่นเองค่ะเราจะไป eating buffet กันที่นั่นกันนะคะแต่ก่อนที่
นั้นเพราะหนูกิน
นี่เพื่อนกินดาวแล้วเนี่ย
จะไปเขาก็ให้เราแวะมาดูลิงน้อยก่อนด้วย
กินดาวไปทักทายดิ
อันนี้คือขยันคุยกับกันแดดนะเนี่ย น้ำใสมาก
สตรอเบอรี่มรกต อยากกินสตรอเบอรี่มรกต
ในแพ็กเกจที่เรามานะคะก็มีเลี้ยงบุฟเฟ่ต์นะคะบนเกาะพีพีดอนก็กินกันให้อิ่มไปเลยแล้วตอนที่เรามานะคะก็ถึงตอนประมาณเที่ยงๆบ่ายๆจะบอกว่าร้อนเวอร์
ไปทุกคนไปตักอาหารกันดีกว่า เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ไปทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราจะไปไหนสักที่หนึ่งคือไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะไปไหน ไปเกาะอะไรก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันนะคะ แดดร้อนมาก
สภาพหน้าไม่ไหวแล้วอะ
เย่และต่อไปเราก็มาที่ที่3แล้วนะคะและนี่ก็คืออ่าวมาหยาค่ะทุกคน
โอ้โห ดูดิคือน้ำใสจนเห็นปลาโซเลิศมาก สวยสุดอะไรสุด โอเคทุกคนเราอยู่ที่อ่าวบายา เอ๊ะ
มายา
อ๋อมายา
อ่าวมาหยานะคะ เขาจะฟื้นฟูปะการังก็ลงเล่นน้ำที่นี่ไม่ได้นะคะ
โหดูสีที่จูเบียใส่ดิ
และในที่สุดนะคะก็มาถึงเกาะสุดท้ายแล้วก็น่าจะเป็นเกาะที่ 4 หรือเปล่า ก็คือเกาะไข่นั่นเองค่ะ เราจะไปเกาะไข่กันนะคะ เราจะอยู่บนเกาะไข่นะคะ นานที่สุดนะคะ ลงเล่นน้ำได้มีกิจกรรมต่างๆ แต่บอกไว้ก่อนนะคะ ทุกคนว่ากิจกรรมพวกนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในแพ็กเกจด้วยนะคะ ถ้าจะเล่นอะไรก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มหน้างานได้เลยค่ะ
ทุกคนเราถึงเกาะไข่แล้วนะคะ โอ้แดดประเทศไทยคือสุดยอด โอ้เหมือนอยู่แบบ เกตป้าเคยดูโดรากันปะนี่เนี่ยสวยมากน้ำทะเลยังใส
โดรา
เกี่ยวอะไรกับดอร่า แต่เจ็บเท้ามากเลยเอาอันนี้คือเรื่องจริง เรื่องจริงไม่จ้อจี้นะคะ เจ็บเท้าจริง
ปูเสฉวนตายยัง ไม่ตายมันมีตัวมันขยับ
มีตัวเท่ากับมีของมีของเท่ากับ
ก่อนจะกลับนะคะ เราก็เลยไปเล่นเจ็ตสกีกันก่อนเลย เพราะว่าเรากินข้าวกินน้ำ เอ๊ะ ไม่ใช่ เราไม่ได้กินน้ำทะเลนะ เรากินข้าวแล้วเราก็เล่นน้ำทะเลกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยแวะไปเล่นเจ็ตสกีก่อนเลย นี่สินะที่เขาบอกว่าช่วงเวลาที่มีความสุขมักจะผ่านไปเร็วเสมอ เราก็กลับบ้านกันแล้วทุกคน
หิวเหรอ
ไม่จริงก็ปูเสฉวน แต่แม่บอกให้ปล่อยไปห้ามเลี้ยง ขอกินแรงเลยดิ
ล่าเจอนี่กับปูเสฉวนนี่ล่าเจอป่า
มันก็เจอป่า
ค่ะเรื่องของเธอค่ะ
You see something not good, then we will say sorry, please make me apologize. Something funny, something happy. Check all belonging. Slipper, shoe.
ไม่มีไม่มีไม่มี
เหมือนจะไม่สบายแล้วแต่ไม่ใช่ มันคือผ้าเย็นนะคะทุกคนเอ้ย คือผ้าเย็น แม่แจกให้ แล้วก็น้ำแดง โซเลิศเลิศเลิศ และทริปนี้เราก็จบแล้วนะคะเกาะพีพี EP 2 ของเราก็จบแล้วก็อย่าลืมรับชม EP ที่ 3 นะคะ EP ต่อไปว่าเราจะไปที่ไหนกันนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
ไปอาบน้ำก่อน
บ๊ายบาย เจอกัน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย